ต่อไปเราก็จะไปเขื่อนศรีด่านหรือเขื่อน
ขุนด่าน
ปราการชนนะครับ
ไม่เขื่อนสีด่าน เขื่อนขุนด่าน
เขื่อนขุนด่านปราการชนนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศเลาะนะครับผมเลาะเป็นที่จะเข้าไปในนั้นนะ
เราไปตามทุ่งนา เราไปตามทุ่งนาครับ
เลาะตามทุ่งนานี่ก็เป็นช่วงที่วางเกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนี่ย บรรยากาศก็จะเป็นตีนเขาครับเนี่ยภูเขาด้านหน้านะครับเป็นภูเขาทั้งหมดเลยต้นไม้บรรยากาศร่มรื่นดีนะครับผม ถนนก็จะเป็นแบบเข้าหมู่บ้านนะเนี่ย
ครับ
ถนนเข้าหมู่บ้านเส้นก็จะเล็กนิดนึง ก็เหมือนกับ ถนนเข้าซอยบ้านเรานะครับ แต่ก็ช่วงนี้มันแรงมันร้อนครับจะเข้าช่วงเมษาแล้วนะครับผมก็นี่ดูนะครับบรรยากาศข้างหน้าต้นไม้ก็จะเหี่ยวเฉานะครับก็จะเป็นพิเศษเป็นธรรมดา
อีก 300 เมตรเลี้ยวขวา
มากับซีดีครับ
นี่
โอ้ไม่กวดก็มีใครผม
ร้อนบรรยากาศร้อนอบอ้าวครับช่วงนี้
ครับประมาณ 35องศา
ร้อนจริง
เป็นเท่าเลี้ยวขวาใส่คู่บ่า
ๆร้อนจริงร้อนจัง
นี่ซีดีพามาทางละโอ้นี่นี่
ไปทางนู้นเลยใช่คือคุณด่านครับนั่น
น้ำตกขุนด่านนี่ดิ ทางลัด
ทางลัด เร็วขึ้น
เรามากับซีดีนะครับ ขอบคุณซีดีนะครับที่พาเรามาเลี้ยวขวาซีดีบอก
เดี๋ยวเราก็จะหาอะไรกินนะครับข้างทางก่อน
อะไรกินแซ่บๆนะครับ
ช่วงนี้หิวข้าวมากๆเลย
ไม่รู้จะพูดไทยหรือจะพูดลาว
สกราวขนาดหนักนะครับ
ขับต่อไปอีก2 กิโลเมตร
เดี๋ยวหาอะไรกินข้าวก่อนนะครับผมก็
ทางดีมากเลยนะครับท่านผู้ชม
ข้าวเช้าก็ยังไม่ได้กินข้าวเย็นก็ยังไม่ได้กินนะครับเดี๋ยวหาอะไรกินข้างทางดู
ครับ เราก็เลาะลองทั้งวันเลยนะครับ
มันจะเป็นสุสานครับเนี่ยสุสานคนจีนนะครับนี่
ครับ
เป็นบรรยากาศรวมๆนะครับนี่ เป็นสุสานตีนเขานะครับตีนเขาภูเขานะครับนี่ โอ้ยมันเนื้อที่กว้างมากนะครับ นี่ มีคนดูแลด้วยครับข้างในนี่ มีคนดูแลบ้านคนดูแลข้างในครับ กินอะไรดีก๋วยเตี๋ยวหรือว่าอาหารตามสั่ง
แต่ก๋วยเตี๋ยวเขาก็ได้มันมี
เอาตามโชเฟอร์แล้วกันว่า
น้ำ
มาเส้นหลักมันจะเป็นถนน
กินอะไรก็จอดเลยครับ4 เลนนะครับ ถนนโล่งมากนะครับ วิ่งดีมากครับจวดไปเลยนะครับ
ครับ
เขื่อนขุนด่านเลย แต่มาช่วง ฤดูฝนก็จะดีมากครับผมเพราะว่ามันจะไม่ร้อนเหมือนแบบนี้
อีก 800 เมตรเลี้ยวขวา
สมมติจะมาช่วงเช้าไม่เช้าก็เย็นนะเพราะว่าบรรยากาศจะดีไม่ร้อนนะครับ
ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 3049
แต่ผมเคยมาอยู่ครั้งหนึ่งแต่นานตอนนานแล้วตั้งแต่สมัย
มีเมีย
ตั้งแต่นู่นสมัยที่นู่นนะครับผมตั้งแต่สมัย ยุค8ยุค70นะครับมา เนี่ยครับเขื่อน ขุนด่านปราการชนนะครับ นี่เป็นป้ายเบลอเฮอร์เลยครับ
เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 3049
นะครับ
ขับต่อไปบนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 3049 อีก 6 กิโลเมตร
เคยมานอนเลยนะนอนเนี่ยนอนในรีสอร์ทเนี่ยนอนรีสอร์ท
นี่ นอนหาของสิ
นอนค้างคืน
โอ้แน่นอนเลยพระเจ้า นอนผู้สาวสิ
ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็มาเที่ยวดูบรรยากาศ
อันนี้ สุดแล้วมันจะไปทางไหนของมันเนี่ยทางข้างหน้าเราเนี่ย
ไอ้นี่ก็น่าจะมันน่าจะกักไว้อยู่มันจะไม่ไปมันก็กักไว้อยู่นะครับ กักเส้นทางไว้ เป็นบรรยากาศดีดีนะครับผมเนี่ยด้านหน้าจะเป็นภูเขา นู่นภูเขาอย่างใหญ่ครับข้างหน้า มาเช่นเคยครับผมก็มาสองคนนะครับกับผู้บ่าวพี่โบ
ครับ ครับ
พี่บ่าวห้ำตรงนะครับ
ครับ
ผู้บ่าวห้ำน้อย นะครับ ชายโสดนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ตอนนี้กำลัง เปิดใจครับผม ผู้หญิงก็ได้ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ดีนะครับ
โอ้ ผู้ชายไม่เอาครับ
<laughs> เอาเนื้อบอกว่าเอา
ผู้ชายให้คุณวิชัยไปเลยครับ
นี่ครับผม เป็นบรรยากาศดีๆครับผม
ทางนี้มากเลย อาจจะมีการเล่นโค้งหน่อยนะครับท่านผู้ชม
แต่ถนนดีมากนะถนนสี่เลนนี่สุดยอดเลยสวย คล้ายๆจะไปเขื่อนเหมือนเขื่อน ศรีนครินทร์นะครับคล้ายๆกันเลยเขื่อนศรีนครินทร์จะไปเป็นถนนสองเลนสวนทางกัน
ครับ
แต่อันนี้มันถนน
ครับ
ยังใหญ่กว่านะครับ
วันนี้ว่าอะไรครับโอ้วันนี้ก็สวยนะคุณวิชัย
สวนหงส์
วันนี้งามเลย อีกอย่างหนึ่งเขาเอ้ยเขามากินของนี่วะ ต่อได้ป่ะนี่
เลยแล้ว
ฮะ
เลยมาไกลจนนี้แล้ว
พ่อกลับไปกันเลยตัวสิไปอย่างนี้ นี่วางไหน
กลับก็ได้
กลับไปกันได้
เดี๋ยวเราหาอะไรกินข้าวก่อนนะครับหาอะไรข้าวกินก่อน
มันบ่ยาก
หิวมากครับตอนนี้หิวแม้กระทั่งจะกินเด็กได้แล้วครับ
มันบ่ยากเอาเรื่องเรื่อง
กินข้าวก่อนนะครับผมกองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ครับ
ที่เขื่อนสีด่าน
ครับ
ปราการชล
ผมก็ถ่ายลงรูปเฟซบุ๊กเลยครับ
ไก่ ตำบักหุ่งนะครับ เหลือลาบครับยังไม่มา เป็นไงอร่อยไหม
โอ้มากินเลยจานกินเลยมั้ย
จัด
กินเลยกินเลย กินก่อนกินก่อน
โอเคเดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันที่
หิวข้าวมากเลยครับ
เขื่อนศรีด่านปราการชลต่อนะครับ
โอ้ยแมงวัน มันกันสีดานกันอาจารย์มาไงนี่
มาถึงนะครับผมเขื่อน ปราการชล เดี๋ยวเฮ้า ขากลับเดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งมองไงนั่นก็ได้ไอ้มองที่ว่าวัดอย่างหน้า
มันก็ อันนี้ พ่อบักแดง
ที่เมื่อกี้นะมองเฮากินเมื่อกี้
ออกจากวงเวียน
ที่
ว่าวัดอีหยัง
ไปทางเก่าสิมันจะไปย้อนถึงว่า
เขาจะได้ location ส่ง location ลงไป จะได้บอก
ขับต่อไปอีก 150 เมตร
เราอยากจะบอกชาวเน็ตว่าร้านนั้นมัน
อีก 500 เมตร เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบน
เราต้องบอก
ขายเกินกำไรจริง
ทางหลวงชนบท นย 4016
บ่ต้องบอกหัวมันหรอกสร้างหัวมันเถอะ
โอ้สวยมากครับนี่ เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับนี่ เหมาะแก่การลงไปอาบน้ำครับดื่มด่ำนะครับผม รสชาติ ของสไตล์
จอดรถใช่จ้ะ
ข้างในนะก็มีนะ
อีวีมันก็มาโทษบุคคล เห็นโฟลงเฟียดอยู่
ดิ มากับไอ้คมนะ
อาจจะไม่งาบุคคลอะไรมากไหมลงมาบุคคล
อ๋อ
เห็นมันโฟอยู่มันมี
ก็มาน้ำกันนั่นละ
เรื่องตัว
เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนทางหลวงชนบท นย 4016 แล้วเลี้ยวขวา
เฮ้ยใส่หน้ากากก่อน หน้ากากเข้าใช่ปะ
ตรงเลยไปบอกไปยังเนาะเขามีหน้ากากอยู่
จี ฮะ
ปิด 17 นาฬิกาอีกโดนเติบอยู่
เขาแลกบัตรมาเนี่ย
บอลลองเนาะไปเลย
โอ้ยเขาไปติ เข้ามาเลยครับพี่ ครับ
นี่ครับผม เขื่อนขุนด่านปราการชล บรรยากาศดีมากๆครับ
ชิดขวา
มันจะขี้แตกแล้ว กินตำหุ่งของเสียว่าปะ
ใช่
โอ้ยไปจอดรถจับ
กินของแพงด้วยนะ
แกงด้วย
<laughs>
ไม่เสียเลยต้องไปทางผมนะ คุณเราเขาตรงไปสิ
ตรงไป ครับ
โอ้ย
อีก 600 เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 3239
โอ้ย เสือคอยเรียกไปใช้ย่ายมันหอดแล้ว หอดแล้วเลยเชียว
อีก 600 เมตร
โอ้ยแล้วก็ถ่ายรูปด้วยคนนะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะครับผมข้างบนนู้น
แล้วก็ถ่ายโทรศัพท์บ่ดอก
นะครับนี่ บรรยากาศดีๆครับผม ในสันเขื่อน ขุนด่านปราการชลนะครับ
ถ้าถ่ายรูปเราก็พอแล้ว ไอ้160
<laughs> เป็นยังไงล่ะเสียบบ่
เสียบแม่มึง
เข้มก็เข้มไหม
โอ้ย
โอ้
ปลาแดกกับปลาแดกคือบ้านเฮาอยู่
มันก็คืออยู่แต่ว่าน้ำตกมันไม่น้ำตกได้เลยนะ
ใช่ปะ มันเป็นอีหยังของมันบ่นี่ใช่ปะ
ว่าจักอย่างดอกเข้มขนาด
เข้มก็เข้มเนาะ
ร้อยหนึ่งโอ้
มันบ่คงมีความเสียบเลย น้ำตกก็เผ็ดๆจะได้ดอกเว้ย โอ้แม่มันนี่กูสิได้เงินดีว่ะ กูกินก๋วยเตี๋ยวได้4ถ้วย
300กว่าบาท
กูกินก๋วยเตี๋ยวได้2ถ้วยเว้ย3ถ้วยไปแล้วโล
โอ้ยหลายกว่านั้น
360 เอา
ถ้วยละ 20เอ้ย30 บาทหลายกว่านั้น นี่ครับผมบรรยากาศ สันเขาครับจะขึ้นไปเขื่อนขุนด่านปราการชลนะตรงสันเขื่อนเลยนะครับทางไป
โอ้ยเงินไหลเว้ย อ้าวอ้าวอ้าว
นี่ครับผมบรรยากาศ ที่คุ้นเคยนะครับที่เคยมาเมื่อครั้งก่อนนะครับ
เฮ้
จะเป็นตีนเขานะครับผมนี่บรรยากาศสวยมาก
ขึ้นใน2เกียร์นะครับพี่น้อง
ชันนะครับชัน
ชันกราบ
คล้ายๆเขาคิชฌกูฏนะครับ
กราบ ผมว่ามันคล้ายดอยสุเทพเลย นะเสีย กำลังเลี้ยงรอบไว้นะครับ โอ้นี่ก็ลงเขาต่อนะครับโอ้ยงามบ่อย โอ้มันคืองาม
บอก ใช่ของดี
เดี๋ยวไปถ่ายรีวิวบนเขื่อนเนาะอาจารย์เนาะ
เคยมาไหมแค่นั้นแหละ
บ่เคย บ่เคยมา
นี่ครับผมนี่ เป็นบรรยากาศดีๆครับอย่างเราก็ครั้งหนึ่งนะครับผมที่ได้มาเยี่ยมชมนะครับบรรยากาศดีๆ บนสันเขื่อนนะครับเป็นเขื่อนผลิตกระแสนะกระแสไฟฟ้า ของนครนายก ได้ถึงนะครับผมถึงแล้ว
ขวาน จวด พอเลยสิ
พอแล้ว
จวด
หามองจอดเลยปัดที่นี่ นี่ครับบรรยากาศดีๆ ที่ นานๆจะได้นะครับผมได้มาสัมผัส ครับผม แล้วก็บรรยากาศด้านบนนะครับผมในเขื่อนขุนด่าน นะครับ ฝั่งนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงครับตรงข้ามกัน เดี๋ยวเราจะไปทางนู้นกันครับจะมีอะไร แล้วก็เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ ช่วงนี้ก็น้ำลดลงมาก ตอนที่มาตั้งแต่สมัยนู้นนะครับก็น้ำจะขึ้นอยู่เนี่ยผมเนี่ยสันเขื่อนนี้เลย แต่ก่อนนะครับเนี่ย นี่ครับ น้ำลดลงมาก นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับโดยรวมๆ ร้อนมากครับ ประมาณบ่ายสองบ่ายสาม วิวดีครับ แต่ก็มาช่วงเย็นจะดีครับผมมันไม่ร้อน
ให้เสียหายกาแฟ
นี่ก็เป็นเขื่อนนะครับผมสันเขื่อน นะครับตั้งแต่นี่เลยครับยาวจะถึงนู่นครับเป็นกิโลนู่นนะครับ นู่น เป็นขนาดใหญ่ครับผมในเขต นครนายก